ทำไมเราถึงควรจะกินวิตามิน B หลาย ๆ ชนิดให้ครบถ้วนพร้อมกัน เพราะว่าวิตามิน B เนี่ยมาทำงานเป็นทีมนะครับ อย่างวิตามิน B2 B6 B9 B12 เนี่ยครับทั้ง 4 ตัวนี้มันทำงานเป็นทีมร่วมกันเลยในการผลิตโมเลกุลที่ชื่อว่าเมทิลแล้วก็กระบวนการในการส่งผ่านโมเลกุลเมทิลไปยังสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น DNA หรือว่าโปรตีนภายในเซลล์ แล้วก็ทำให้เซลล์ของเราเนี่ยมันฟังก์ชันได้เป็นปกตินะครับ ด้วยความที่วิตามิน B ทั้ง 4 ตัวเนี่ยครับมันทำงานเป็นทีม ถ้าเราขาดวิตามิน B ตัวใดตัวหนึ่ง ก็ทำให้ step นั้นเนี่ยมีปัญหาถึงขั้นทำให้มันทำงานไม่ได้เลยก็ได้นะครับ และนอกจากกินวิตามิน B ทั้ง 4 ตัวนี้ให้ครบแล้วเนี่ยครับควรจะกินเมทไทโอนีนซึ่งเป็น amino acid จำเป็นให้เพียงพอด้วยนะครับ เพราะเมทไทโอนีนเนี่ยครับมันทำงานร่วมกับวิตามิน B ทั้ง 4 ตัวนี้ในกระบวนการ methylation นี่คือการส่งผ่านโมเลกุลเมทิลไปยังโปรตีนไปยัง DNA ภายในเซลล์ เพื่อให้กระบวนการทำงานของเซลล์เนี่ยมันปกติ เพราะฉะนั้นการกิน B complex ร่วมกับเมทไทโอนีนให้มากเพียงพอ ก็ช่วยทำให้สุขภาพของเซลล์ของเรามันดี แล้วก็ทำงานได้เป็นปกติมากยิ่งขึ้นครับ